วันนี้เราจะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้ เหมือนกันอี เป็น map ที่เราคิดว่าง่ายที่สุดในโลก เวลาพูดง่ายมันจะตกเว้ย ดูนะดูนะโอ้ยโอ้ย เอาจริงเกมนี้เรียกได้ว่าเกมหมาได้เลย เพราะว่ามีทั้งโปร มีทั้งเลเซอร์ซึ่งข้างบน เอ้ยเลเซอร์มันอยู่ข้างบน และฉันอยู่ข้างล่างมันก็โดน ว้าว epic ไปเลย อะไรเนี่ย อะไรปวดขี้ <laughs> ทำไมเพื่อนต้องส่งอะว่าปวดขี้แต่ว่าปวดขี้ก็ไปขี้ดิ ตั้งใจเล่นอยู่ เอาจริงไม่ได้ตั้งใจเล่นหรอกตั้งใจพาก <laughs> ฉันคิดว่าไอ้ที่มันเป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ที่มันเป็นแบบลูกศรสีเหลืองๆแบบเนี้ยมันน่าจะ อะไรวะ เอ่อ มันไม่ได้เพิ่มความเร็วให้เลยนะ แล้วก็ไอ้สีฟ้าๆแท่นสีฟ้าๆอันเนี้ย มันน่าจะใช้ได้ในบางจังหวะ ฉันคิดว่าโคตร easy อ่ะผู้วิ่งเร็วที่สุดฉันวิ่งเร็วที่สุดไงมูฮ่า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  เลเซอร์ easy ว่ะ เฮ้ยไม่ตายเลยเนี่ย งงมาก งงมากงงไม้ ไปไปไปสไลด์ โอ้ดีนะไม่เลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ชนะใสใสว่ะ easy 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 เอาจริงก็คือคลิปดองนั่นแหละ มาพากที่หลัง แต่ว่าอันนี้รหัสใหม่นะคะ เอาผู้วิ่งเร็วที่สุดก็ได้ มาฉันวิ่งยังไงฉันก็ชนะ มูฮ่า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  ถ้าแพ้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อืมโอ้ อันนี้เพื่อนเข้ามาด้วย แต่ว่าเพื่อนไม่ว่าง เพื่อนปวดขี้ ก็ไอคนที่บันทักมานั่นแหละ มันก็เลยไม่มาพากด้วย โอ้โห บินดังซูเปอร์แมน แล้วมันก็ตกไปแล้ว เดี๋ยวส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวค่อยลง โอ้ยอ้าวโอ้โห เลเซอร์โดน ตกอีก สุดยอด เจริญพร เจริญพรนะโยม ฉันคิดว่าฉันแพ้ แพ้ แพ้แพ้ อืม แพ้แน่นอน แพ้เพราะฉันไม่ใช่อันดับหนึ่งในเซิร์ฟแล้วดูดี มันมีคนจะถึงเส้นชัยแล้ว อืมเย้ โอ้ยสะอึกทั้งวันเลยวันนี้ หิวด้วย รีบพักรีบไป ไปกินไก่ เอ้าห้าสี่สามสองหนึ่งเออเออชนะไปเลย ชนะไปเลย ชนะไปคนเดียวเลยหล่อน ไม่เป็นไร เราไม่หัวร้อนกับเกมนะต้องยิ้ม อี วันหลังน่าจะไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออทำเป็นจอที่ตอนที่เราเออ อัดอยู่อ่ะแล้วเราก็ทำหน้าไปด้วยอ่ะ มันโอปออ่ะเออว่างั้นเถอะ เฮ้ยมันบินมาจากไหนทะลุกำแพงด้วย ว้าวสุดยอดไปเลย เอ๊ะหรือว่าจังหวะกำแพงไม่เท่ากันวะ ไม่น่าใช่เพราะว่าจังหวะฉันกับไบร์ทมันก็ไม่เท่ากันนี่หว่า หน้าจอตะดับ อุ้ยชนะเหรอบูมแมลงบูมแมลงต้องกลับไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมไม่อ่านเนี่ยไม่อ่านนะสวัสดีไป อะไรเนี่ยอันนา อะไรเนี่ยห้องน้ำห้องน้ำเออไปขี้ไป มันปวดขี้ทั้งสองตัวนะ ถ้าส่งคลิปดูแล้วปวดขี้ไป มันก็ไปขี้กันจนตายหาแล้ว อุ้ยเลเซอร์ ฉันกลับไปได้แน่นอนเพราะฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันเล่นนะฉันกลับไปได้ อู้ฮะฮะนี่ไงกลับได้แล้ว มันก็ map มันไม่โหลดนี่ easy ว่ะชนะมาก มันน่ะแล้วมันหนู นี่ไอคนนั้นก็งงว่าเออ ทำอะไรผิดวะ <laughs> อะไรอะไรเนี่ยเพนส่งสติกเกอร์โอเคแล้วก็บอกว่าก็จริงค่ะ เดี๋ยวอันดาน่าจะส่งมาอีก ปัญหาของคนมั่น มันหน้า มันหน้ามันหน้า คือตอนนั้นน่ะฉันน่ะฉันพูดกับไบร์ทใช่ไหมคือ ชนะแบบรัวๆเนี่ยคือฉันนึกว่ามันน่ะเป็นอันที่ยากง่ายที่สุดเพราะว่ามันชนะแบบรัวๆแสดงว่ามันต้องง่ายสิ เนี่ยไบร์ทเนี่ยตัวดีนะ <laughs> ตัวดีตัวดีฉันคิดว่ามันตก ตกอีกภายในหนึ่งวิ โอเค ตกไหมวะเออฉันตกไปแล้ว วันนี้อาจจะเป็นคลิปยาวหรือเปล่าไม่รู้แต่จำได้ว่าคลิปมันยาวเก้านาทีอ่ะ ว้าวเลเซอร์บีบตูด อ้าว มาเมาเมานี่กระโดดไปโดนเลเซอร์อีก เลยกินอิ่มมาหิวอีกแล้ว โอ้ my god โดนท่าสวยสุดๆไปเลย เอา ขี้เกียจพากแล้วนะเฮ้ย ใช้เสียงสลีพากยากกว่าอีก จริงๆแล้วมันต้องใช้ Google แปลภาษา แล้วก็ขี้เกียจด้วย มันมีแอปแต่แอปมันต้องเสียตังค์อ่ะ มันโหลดฟรีนะแต่ว่ามันไม่ได้เอ้ยมันให้ใช้เสียงไม่ฟรี ไม่มีใครฟังฉันเลยเสียใจ ฉั สอง ไม่ต้องเสียใจหรอก มั้ง ยังไงฉันก็แพ้อยู่แล้ว คนปกติเขาจะบอกว่ายังไงฉันก็ชนะใช่ไหม อันนี้บอกว่ายังไงฉันก็แพ้ มันแพ้อยู่แล้ว ปิวเป็นกระดาษชิดตูด อุ้ยรอดได้ไงก่อน คือตอนที่เล่นอยู่อะคือไม่รู้นะว่ามันจะหลบเลเซอร์ยังไง ให้เร็วที่สุดเรารู้ ตอนเนี้ยเพิ่งรู้ ว่าให้สไลด์ไปมันก็จบ จบบริบูรณ์เลยเด็ก เมา เมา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  เมา เมา เมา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  ใครวะ หัวเหลืองๆมันอันดาเลยหัวสีขี้อ่ะ ไปดีกว่า หมูฮ่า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  เป็นอะไรวะอยู่ๆก็ขับคนเดียว ไม่จมดินตายไม่ใช่จมหิมะตาย โอ้โหโอกาสเปิดกว้างกว้างเป็นขี้ อ่าฮะดูคลิปนี้อย่าอย่าดูคลิปนี้ตอนกินข้าวนะ เพราะว่ามันจะมีแต่เรื่องขี้ทั้งนั้นเลย อีอี พูดแบบคนบ้านนอกไงเข้าใจไหม เราเป็นคนแม่กองเราเป็นคนบ้านนอก แพ้แน่เลยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ฉันมั่นใจฉันมั่นหน้าว่าฉันแพ้ ชัวร์ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ชนะหรอกเนี่ยดูดิ เกมหมาไม่โทษ ไม่โทษตัวเองโทษเกม แปดนาทีแล้ว คลิปยาวเกิน ไม่รู้นะว่าอัดออกมาเสียงมันจะเป็นเหมือนที่พากย์หรือเปล่า นะ สากทุ่ง <laughs> ใช่ไหมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกอ่ะ อ่านคำยากๆไม่ค่อยออกเท่าไหร่ คำแบบ ว่าคำ รอรอรออ่านละละลันรอนรู้แค่นั้นแหละ บูมแมลงเหรอไม่ได้ดูหมดเลย อี หวังว่าฉันในตอนเล่นจะวนกลับไป มั้งนะ อยากให้ในอันเนี้ยมันอัดเสียงได้ทั้งหมดอะเข้าใจไหม เอ้ยแปดนาทีละ เก้านาทีละอะชนะค่ะ easy อ่ะไม่ได้ชนะนี่หว่าลืมบูมแมลง อีอีบูมแมลงช่องการ์ตูนเลยแปะแปะเอ้ยอะไรแปะแปะวะพูดอะไรแปะแปะวะ Easy Obby ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันตกบ่อยมาก ซึ่งฉันน่ะก็คำนวณว่า แล้วคือตอนนั้นฉันทำเวลาได้รีอะไรคือรีวะ ดีมาก เพราะว่าคือมันเหลือสามสิบวิ ซึ่ง ฉันต้องไปถึงให้ได้ อ่ะเนี่ย ตายละ จบคลิปเลยละกัน บ๊ายบาย